เห็ดกอจ้า แกงหวานจ้า พ้อบาดหนึ่งยังงามอยู่เด้อจ้าพี่น้อง มาจ้ะนี่ สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้เข้าป่าคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง พิกัดกับป่ายางนาเด้อจ้า ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กจ้า มาลุ้นกับยายเด้อจ้า ว่าสิหมานบ่หมานจ้า เบิ่งเวิ้งมาบ่ทันเพิ่นจ้าพี่น้อง พวกเอฟซีเพิ่นมานอนเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็พ้อสองสามดอกเนาะจ้านี่ ดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง ว่าสิได้บ่ได้ลุ้นกับยายเบิ่งเด้อจ้า จ้า ดอกหนึ่งจ้า จ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ เอาคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ ไปหาอีกก่อนจ้ะพี่น้อง แค่ออกเพิ่นกระเด็นดอกเนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยเล็มไปสิละจ้ะพี่น้อง เปิดหาเนาะจ้ะ ว่าสิเห็นเพิ่นนี่จ้ะ เห็นบ่ล่ะจ้ะนี่ เปิดหาเอาจ้ะพี่น้อง ใบตองมันหลาย โอ้ มดแดง สองตูมจ้ะ เกียร์แตกเพิ่นเนาะจ้ะ สามจุ่มหน่อยๆ จ้ะพี่น้อง จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ บ่ สองสามดอกอยู่นี่ก็เลย ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง คันมึงเล็มเขียวอยู่หั่นสิได้นะ กอมัน ก็จะว่าให้เล็ม ถ่านสองสามดอกจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้ะ เห็ดถ่านใหญ่เด้อจ้ะ นี่จ้ะนี่ จ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านจ้ะ มันจะบ่มีแถวเย็นแท้ดอกเนาะ เก็บดอกหนึ่งจ้ะ แม่น เดี๋ยวจะตาเก็บสองดอกจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดรวมๆ นะจ้ะ เห็ดถ่าน เห็ดขาวดิน เห็ดแดงเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ บ่ได้เห็ดแนวอื่น เขาเห็ดถ่านละจ้ะพี่น้อง แซ่บคือกันเด้อจ้ะ นี่หนึ่ง กินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ จ้ะ เคลียร์ถือคนเนาะจ้ะ โอเค เคลียร์เขาบ่เคลียร์หลาย ถ่านจ้ะ เดี๋ยวจะมีตู้เย็นแช่ จ้ะ เห็ดถ่านงามเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแปลกอยู่ เห็ดปีนี้มันเน่าไป มาจ้ะนี่ เปิดหาตามใบตองสิล่ะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ ตูนๆ ก็เปิดเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดกองามจ้ะพี่น้อง มีดอกเดียวเท่านี้บ่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดขาวดินเด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้ะ ก็ขาวดินจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะพี่น้อง เต็มจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงจ้ะ บ่กล้าปาใกล้รถ สองจุ่มจ้ะ เพิ่งเคลียร์จ้ะพี่น้อง บ่เคลียร์ก็บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเคลียร์มาก่อนเลยจ้ะพี่น้อง ต่างคนต่างเคลียร์เลยจ้ะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องป้องปายจ้า มื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อจ้ะ ก็บ่ค่อยได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เก็บเห็ดบ่ละดอกจ้ะ ก็ได้สามตาอยู่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า